สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนแหละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเรารวมๆทุกประเทศนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ตามคลิปที่แล้วนะคะ คือเราได้ฟังได้รู้คนในครอบครัวออกมาพูดมาเปิดเผยนะคะ ถึงมันจะไม่มีผลในคดี เพราะว่านะคะสืบพยานไปหมดแล้วนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อนะคะว่าเรามีโอกาสนะคะ ยังมีโอกาสที่จะเก็บคลิปเหล่านั้นไว้ และยื่นเข้าไปในศาลถ้าเรื่องนั้นมันคือเรื่องจริง แล้วเอาตัวบุคคลเหล่านั้นล่ะค่ะไปขึ้นศาลบอกว่าเขาพูดอย่างนี้เนี่ยนะคะ หลักฐานชัดเจนที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ นั่นแหละ เราก็จะได้ความจริงจากตรงนั้นแหละค่ะทุกคน อันนี้คือไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ากฎหมายหรือว่าท่านทนายท่านจะต่อสู้ในทางไหนเนาะ แต่ในส่วนตัวเชื่อแบบนั้นนะคะ เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย หลักฐานที่ความจริงมันก็จะถูกเปิดเผยมาเรื่อยๆของมันนั่นแหละค่ะ ว่าอะไรเกิดขึ้นในที่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็วันนี้น้องไหลเขาก็พูดอะไรทุกคนก็คงเข้าไปดูแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดเผยแล้วว่าทำไมนะคะ น้องจึงจากไปนั่นแหละค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะ เราก็จะได้รู้กันมากขึ้นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าครอบครัวของเขากรรมกำลังตีกลับไปหาคนเหล่านั้นค่ะ ในวันที่เขานะคะเขี่ยลุงเขี่ยป้าออกจากชีวิตเขาน่ะนะคะ ก็คือ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวผลักลุงผลักป้าออกไปห่างตัวเขานั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะให้ลุงป้าไปอยู่ในคดีนั่นแหละนะคะ วันนี้สิ่งเหล่านั้นมันตีกลับมาหาเขานะคะ ถึงจะยังไม่มีคดีเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าครอบครัวก็โดนคำสาบานของลุงนั่นแหละค่ะคำสาบานของป้าจำกันได้ไหมคะที่ป้าพูด เวลาป้าจะเซ็นชื่อของตัวเองลงไปในนะคะคำที่เขามายื่นให้ป้าเซ็นรับนั่นแหละว่าป้าตกเป็นหนึ่งในผู้ถูกสงสัยนั่นแหละค่ะ ป้าก็ได้เซ็นชื่อของป้าลงไป พร้อมกับคำอธิษฐานและสาปแช่งไปในนั้นแหละค่ะ ลุงเรานะคะ ลุงเราขอเรียกลุงเราแล้วกัน <laughs> ลุงก็ไปที่ไหนก็สาบานนั่นแหละว่า เขาไม่ได้ทำลุงไม่ได้ทำใครรู้ใครเห็น ขอให้มีอันเป็นไปทุกอย่างที่ลุงพูดนั่นแหละค่ะ เราทุกคนคงจำได้ มายเลิฟเจเจ จะไม่ย้ำแล้วนะคะทุกคนเนาะ เพราะเราทุกคนได้ยินเต็มสองหูกันแล้วค่ะ เพราะทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าเนี่ย ติดตามมาจน4 ปีแล้วค่ะจำได้หมดแล้วค่ะว่าคำสาบานของลุงป้าคืออะไรใช่ไหมคะ วันนี้เห็นผลไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคะ คือครอบครัวนี้คือแตกออกไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือครึ่งหนึ่งนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่จะต้องได้เจอได้รับรู้แน่นอน ในชาตินี้แหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเดินทางมาครึ่งหนึ่งของคำสาบานแล้วค่ะ ครอบครัวแตกแยกชิบหาย เดี๋ยวมีอันเป็นไปตามที่ลุงพูดนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคดีความต่างๆ นานาที่ลุงได้รับแบบไหน สิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับไปหาคนที่เคยนะคะทำให้ลุงเจ็บช้ำน้ำใจ ป้าเจ็บช้ำน้ำใจ ไปมีคดีความไปเจอวิบากกรรมนี่นะคะ เขาเหล่านั้นก็จะได้รับเหมือนที่ลุงได้รับ ป้าได้รับนั่นนะคะ เพราะว่ากงกรรมกงเวียนมันมีจริง บาปบุญคุณโทษมีจริงภพชาติมีจริง ชาตินี้ใช้ไม่หมดนั่นแหละค่ะ ตามไปใช้ชาติหน้านั่นแหละค่ะ เหมือนที่ มายเลิฟเจ บอกนะคะภพชาติมันมีจริง ไม่งั้นจะมีคนระลึกชาติได้หรือตามที่พูดไปนั่นแหละในคลิปนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์หมู่บ้านนั้นน่ะนะคะ เกิดมาก็ระลึกชาติได้ ตอนนี้ก็ปาไป 60-70 คนแล้วมั้งนะคะ ตั้งแต่ปี 59 เนี้ยก็ปาไปเกือบ 60 คนแล้วนะคะ ที่เกิดมาแล้วระลึกชาติได้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน อยู่ที่ไหน พ่อแม่เป็นใคร สมบัติอยู่ตรงไหนนะคะ รูปภาพเอ่ยชื่อถูกต้องทุกอย่าง คือมีการจดบันทึกไว้ว่าคนนี้เกิดมาระลึกชาติได้ตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าเมื่อวันโตไปเป็นผู้ใหญ่เขาจะลืมบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ เพราะว่าการเป็นผู้ใหญ่จะไม่ได้ลืม จะลืมอดีตตอนวัยเด็กที่ตัวเองเคยพูดนะคะ แต่นั่นก็มีการจดบันทึกนะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองเดินทางไปที่หมู่บ้านนั้นแล้วกันนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นแหละค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะคือภพชาติอดีตชาติมีจริง ใครไม่เชื่อว่าคนเรานะคะทำบาปทำกรรมอะไรไว้เนี่ยจะไม่ได้รับผลเนี่ย ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปศึกษาดูที่หมู่บ้านนั้นนะแล้วจะได้รู้ว่ากรรมเกิดจากการกระทำของเรา เราทำอะไรไว้เราจะได้รับผลกรรมในสิ่งนั้นๆแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจ อยากให้ทุกคนนะคะ หันทำความดีกันทุกๆวันนั่นแหละค่ะ ก็คือทุกคน มายเลิฟเจ เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ติดตามในคดีลุงป้าเนี่ยทำความดีมากันทั้งนั้นแหละค่ะ เป็นคนดีทั้งนั้นนะคะ คนดีเราย่อมมาเจอคนดีด้วยกันนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจ ไม่ได้ดี 100% นะคะ แต่เราหมั่นทำความดีคือแค่คิดดีทำดีก็เป็นมงคลชีวิตแล้วค่ะ เมื่อเราคิดดีทำดีนะคะ เราจะไม่คิด จะไม่ได้ไปทำชั่วแน่นอนค่ะ เมื่อเราคิดดีทำดีนะคะ คิดในด้านดีด้านบวกไว้ ไม่มีทางที่เราจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีแน่นอน มายเลิฟเจเชื่ออย่างนั้นเนาะ คลิปนี้ก็เลยมาเล่ามาพูดมากล่าวเนี่ยแหละค่ะว่าคำสาบานน่ะมันย้อนกลับตีกลับเหมือนที่มายเลิฟเจพูดนั่นแหละค่ะ วันเวลาผ่านไปนะ ความจริงย่อมเป็นความจริง มันจะเอาความจริงของมันนะออกมาเปิดเผยตัวตนของมัน ว่านี่คือความจริงที่เกิดขึ้นนะ ฉันมีตัวตนของความจริงที่มีอยู่หนึ่งคนขึ้นไป ไม่มีความลับ เวลานอนหลับหรือเมายังละเมอนะคะ ยังเอาความจริงที่อยู่ในใจออกมาพูดเลย นับภาษาอะไรคนทั้งหมู่บ้านนะคะ จะไม่รู้ความจริงที่เกิดขึ้น จริงไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้า อันนี้ถาม FC ลุงป้าโดยตรงนี้แหละค่ะ ใครที่ออกไปจากลุงป้า มายเลิฟเจเจก็เชื่อว่าเขาเหล่านั้นนะคะ ก็ยังคงเชื่อนั่นแหละว่าลุงป้าไม่ได้ทำนะคะ แต่ด้วยเหตุผลประการใดเขาออกไปแล้วนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ เราก็ไม่ไปก้าวก่ายเขานั่นแหละค่ะเนาะ คอนเทนต์ที่เขาจะทำ มายเลิฟเจก็คือไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวาย แต่ถ้าอะไรที่มันทำให้เราไม่สบายใจก็จะไม่เข้าไปดูแค่นั้นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก่อนนอนเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ คลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกคนเนาะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเนาะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเราสนับสนุนลุงป้า แต่เราได้ผลิตภัณฑ์มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มครีม เราก็ได้มาใช้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเราให้ให้ให้ไปแล้วเราไม่ได้อะไรเลย เราได้ผลิตภัณฑ์ของลุงนั่นแหละค่ะมาใช้จ่ายนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนที่ร่วมทำบุญที่วัดโคกสมอจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ